บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้จะมาคุยในประเด็นในกรณีที่บุคคลกลุ่มหนึ่งเขามีพี่สาวหรือน้องสาวที่ได้แต่งงานไปแล้วแต่ก็อยู่ในฐานะที่ยากจนซึ่งสามีของเธอก็ยากจน ตัวเธอเองก็ยากจน อยากทราบว่าผู้ที่เป็นพี่ชายหรือน้องชายของเธอซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานโชคปัจจัยหรือริสกีที่กว้างขวางให้กับพวกเขาจนทำให้พวกเขานั้นมีซะกาตอยู่จำนวนหนึ่ง อยากทราบว่าในมิติทางศาสนานั้นผู้ที่เป็นพี่ชายหรือน้องชาย อนุญาตให้นำเอาซะกาตของพวกเขาไปมอบให้กับพี่สาวหรือน้องสาวของพวกเขาที่แต่งงานไปแล้วและยากจนซึ่งสามีของเธอก็ยากจนได้หรือไม่ ส่วนการที่พวกเขาเหล่านั้นจะนำซะกาตทรัพย์สินของพวกเขาไปมอบให้กับนางนั้น จำเป็นหรือไม่ที่จะต้องมอบให้กับสามีของนางอย่างเดียวหรือว่าอนุมัติให้มีการมอบให้กับนางได้โดยตรงหรือไม่อย่างไรครับในประเด็นนี้กระผมจะนำเสนอคำฟัตวาที่ถูกระบุไว้ในคณะกรรมการถาวรเพื่อการวิจัยทางวิชาการและการชี้ขาดปัญหาศาสนาของประเทศซาอุดิอาระเบียซึ่งมีชื่อเป็นภาษาอาหรับว่าอัลลุจนะอัดไดมะลิลมุฮูสอัลอิลมียะห์วัลอิฟตาเป็นคำฟัตวาหมายเลขที่278เล่มที่10หน้าที่56ดังนี้อัสซุอาล إذا كان لإنسان أخت شقيقة متزوجة من إنسان فقير الحال คำถาม เมื่อบุคคลหนึ่งบุคคลใดมีพี่สาวหรือน้องสาวที่ร่วมพ่อร่วมแม่กับเขาซึ่งเธอนั้นได้แต่งงานไปแล้วกับชายคนหนึ่งที่มีฐานะยากจน فهل يجوز لها من زكاة إخوانها شيء ดังนั้นอนุญาตให้เธอรับส่วนหนึ่งส่วนใดจากซะกาตของบรรดาพี่ชายหรือน้องชายของเธอได้หรือไม่ อัลญาวาบคำตอบของคณะกรรมการ นะฟะกะตุลมารอะติวาญิบะตุนอะลาซาวจิฮา ค่าใช้จ่ายหรือค่าเลี้ยงดูของผู้หญิงคนหนึ่งหรือที่เรียกว่านะฟะกะฮ์นั้นศาสนาได้กำหนดให้เป็นหน้าที่ภาคบังคับหรือวาญิบ เหนือสามีของนางที่จะต้องรับผิดชอบ فإذا كان فقيرا فلإخوان زوجته أن يعطوه من زكاة أموالهم لينفق منها على نفسه وزوجته ومن يعوله ดังนั้นเมื่อเขายากจนจึงอนุญาตให้บรรดาพี่ชายหรือน้องชายของภรรยาของเขานำเอาซะกาตทรัพย์สินของพวกเขาไปมอบให้กับเขาเพื่อเขาจะได้ใช้จ่ายมันในสิ่งที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตของเขาเองและของภรรยาของเขาและของบรรดาทุกคนที่เขาจำเป็นจะต้องเลี้ยงดู วะลิอิควานิฮาซิฮิซซาวญะฮ์อัยยุอตูอุคตะฮุมมินซะกาติอัมวาลิฮิมลิตุนฟิกมินฮาอะลานัฟซิฮา วะซาวจิฮัลฟะกีริวะเอาลาดิฮ์ และเป็นการอนุมัติให้กับบรรดาพี่ชายหรือน้องชายของภรรยาคนดังกล่าวนี้ นำเอาซะกาตทรัพย์สินของพวกเขาไปมอบให้กับพี่สาวหรือน้องสาวของพวกเขาได้ เพื่อนางจะได้ใช้จ่ายมันในสิ่งที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตของนางและของสามีของนางที่ยากจนและของบรรดาลูกๆของเขาบัลฮาซิฮิซซาวญะฮ์อิซากานะละฮามาลุนวะญับัตฟีฮิซซะกาฮ์ ฟะละฮาอันตุอติยะซะกาตมาลิฮาลิซาวจิฮาลิยุนฟิกมินฮาอะลามันยะอูลุฮุมแต่ว่าเมื่อภรรยาคนดังกล่าวนี้มีทรัพย์สินที่จำเป็นหรือวาญิบจะต้องจ่ายซะกาต ดังนั้นจึงอนุญาตให้กับนางนั้นนำซะกาตทรัพย์สินของนางไปมอบให้กับสามีของนางได้ เพื่อเขาจะได้นำมันไปใช้จ่ายในการเลี้ยงดูบุคคลที่เขาจำเป็นจะต้องเลี้ยงดู วะบิลลาฮิตตอฟีก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ทรงประทานความสำเร็จวะซัลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม อัลลุจนะอัดดาอิมะลิลบุฮูสอัลอิลมียะฮ์วัลอิฟตา คณะกรรมการถาวรเพื่อการวิจัยทางวิชาการและการชี้ขาดปัญหาศาสนาประธานเชคอิบราฮิมอิบนุมุฮัมมัดอัลเชค รองประธานเชคอับดุลรซากอาฟีฟี สมาชิก เชคอับดุลลอฮ์อิบนุมุนี ฮะฟิซะฮุมุลลอฮ์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์